สวัสดีค่ะวันนี้นะคะมีสกูชี่แท้เข้ามาใหม่นะ ก็มีประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าใครจะสอบถามสั่งซื้อนะคะ ทักได้ที่ไลน์นี้นะคะ naonaoshop นะคะ หรืออีกไลน์ค่ะโคมนวันสองห้าหนึ่งเก้าค่ะ แล้วก็รายละเอียดอยู่ใต้คลิปนะคะ ว่าจะดู อินสตาแกรม อะไรยังไงนะ ก็จะรีวิวตามไล่ราคานะคะ จากถูกสุดไปแพงสุดนะ ราคาแรกนะคะ จะเป็นราคาหนึ่งร้อยบาทค่ะ จะเป็นเกี๊ยวซ่านะคะ มีชิ้นเดียวนะ ความจริงมัน slow นะคะ แต่ว่าถุงมันอัดลมนะนี่นะคะ อันนี้หนึ่งร้อยบาทค่ะ แล้วต่อมานะคะ จะเป็นไอติมคูม้าเหลือสีนี้ชิ้นนี้ชิ้นเดียวแล้วนะคะ นิ่ม slow เนื้อ soft ๆมากเลยนะคะ slow ด้วยนะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นมาการองจัมโบ้แบบนี้นะ ก็จะเป็นมาการองนะคะ แต่เป็นไซส์จัมโบ้นะ มีสองชิ้นค่ะ ก็มีหน้าตามนี้เลยนะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมาจะเป็นเปโกะนะคะ ก็จะมีอยู่หลายหน้าหลายสีนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันค่ะ นิ่ม slow นะคะ แต่ว่าถุงมันอัดลมมันก็เลยบีบไม่ค่อยจะได้นะ นี่นะคะจะเป็นแบบนี้ค่ะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยสามสิบบาทเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นปังปอนคิตตี้ค่ะ อันนี้มีเหลืออยู่ชิ้นเดียวนะคะ เป็นสีนี้นะ ก็อันนี้ชิ้นใหญ่นะคะ slow ด้วย อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นเห็ดค่ะ ก็เหลือสีนี้สีเดียวเหมือนกันนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทค่ะ อยู่ในแพ็กเกจของ My Melody นะคะ นุ่ม slow นะ ต่อมานะคะก็จะเป็นยำโลของเบโดนะคะ ก็จะมีทั้งหมดหกสีค่ะ มีสีเหลือง สีน้ำตาลนะคะ อันนี้จะเป็นสีชมพูอ่อนนะคะ สีม่วง สีส้ม แล้วก็เป็นสีเขียวค่ะ ก็ตัวนี้นะคะ นิ่มนะคะ นิ่มทุกชิ้น บางชิ้นก็ slow นะ นี่อันนี้ก็จะ slow หน่อยนะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทนะคะ ต่อมานะคะจะเป็น Vegetable Family ค่ะ ก็จะมีอยู่หลายชิ้นนะคะ ทั้งหมดแปดชิ้นค่ะ ก็มีถั่ว มีข้าวโพด แล้วก็มีแครอท อันนี้จะเป็นกล้วยนะคะ อันนี้จะเป็นพริก อันนี้จะเป็นเห็ดค่ะ อันนี้เป็นข้าวโพดอีกแบบนะคะ แล้วก็จะมีเป็นมะเขือม่วงค่ะ นี่นะคะอยู่ในแพ็กเกจ แพ็กเกจน่ารักมากนะ นี่ค่ะ นิ่มแล้วก็สโลว์นิดๆนะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นแมวค่ะ ก็ ประมาณนี้จะมี ทั้งหมดหกชิ้นนะคะ ก็นี่ชมพูฟ้าเหลือง อันนี้จะเป็นเขียวอมฟ้านะคะ แล้วก็จะมีเป็นม่วงดำนะ ก็ตัวนี้นะคะ จะเป็นแท็กแบบนี้นะคะ บาเชนก็จะเป็นสีตามสีตัวเลยนะ อันนี้น่ารักมากนะคะ จะเป็นแบบนี้นะ อันนี้น่ารักมากนะคะ ราคาชิ้นละหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นชูครีมค่ะ จะเหลือทั้งหมดสามชิ้นนะคะ มีสีเขียว สีชมพู แล้วก็เป็น สีส้มนะคะ หรือสีน้ำตาลนะ ก็อันนี้เป็นชูครีม แพ็กเกจชูครีมนะคะ ก็นิ่มสโลชิ้นใหญ่นะคะ แล้วก็อันนี้ตรงนี้นะคะ มัน จะเป็น อันนี้สีขาวๆไม่ใช่ตำหนินะคะ เป็นปกตินะ ก็นิ่มสโลนะคะ อันนี้แนะนำเลยราคาชิ้นละสองร้อยบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็น ฮันนี่โทสคูมะค่ะ นี่นะคะนิ่มสโลมากนะคะ ชิ้นนี้สโลเป็นพิเศษเลย มีชิ้นเดียวนะคะ อันนี้ก็มีแท็กด้วยนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยบาทค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นขนมปังอบค่ะ เป็นโตเกียวไลท์แครกเกอร์นะ ก็ จะเป็นแบบนี้นะ นิ่มๆนะคะ ก็อันนี้ราคาชิ้นละสองร้อยบาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นตัวคาบินะคะ อันนี้จะเป็นแบบนี้อาจจะเป็นแท็กด้วยนะ แล้วก็ชิ้นใหญ่นะคะ เป็นหน้าแบบนี้นะ นิ่มสโลว์มากเลยนะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยบาทเหมือนกันค่ะ อย่างต่อมานะคะก็จะเป็นลูกหมูนะคะ ก็มีชิ้นนี้มาชิ้นเดียวนะคะ สีนี้สีเดียวเลย นี่นะคะ น่ารักมากเลยนะ นิ่มๆนะคะ ตัวนี้ราคาชิ้นละสองร้อยยี่สิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นสิงโตค่ะ ก็แพ็คอยู่ในแพ็กเกจนี้นะ ข้างหลังนะคะ เป็นแบบนี้ ก็ตัวนี้นะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยสามสิบบาทค่ะ นิ่มๆนะคะ น่ารักมากเลย ต่อมานะคะก็จะเป็นแก้วกาแฟนะคะของคิตตี้ค่ะ เป็นแท็กแล้วก็มีปักกี้นะคะ มีติ๊กเกอร์ด้วย อันนี้จะมีอยู่ทั้งหมด สามสีนะคะ จะมีชมพู ขาวแล้วก็ม่วงนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แก้วกาแฟอันนี้ราคาชิ้นละสามร้อยสามสิบบาทค่ะ คืออันนี้จะนิ่ม slow ด้วยนะ เพราะปกติมันจะไม่ค่อย slow ใช่ไหมคะ นิ่มด้วยนะคะ แนะนำเลยแก้วกาแฟน่ารักมาก สามร้อยสามสิบบาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นเสื้อนะคะ ก็อันนี้จะมีเป็นแบดมินตันนะคะ แบดมินตันแล้วก็จะเป็นเบสบอล แล้วก็วอลเลย์บอลนะคะ สามสี ก็อันนี้จะเป็นแบบนี้นะคะ นิ่มๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็จะเป็นแท็ก อันนี้ราคาชิ้นละสามร้อยสามสิบบาทเหมือนกันนะคะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นโมเดลคูมะค่ะ จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นกล่องของมันนะ ก็ตัวนี้ใหญ่มากนะคะ อันนี้ราคาชิ้นละสามร้อยแปดสิบบาทค่ะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นโดนัทคิตตี้ค่ะ จะมีทั้งหมด แปด แบบนะคะ ก็ประมาณนี้เลยนะ สองแบบนี้เหมือนจะคล้ายกันแต่มันไม่เหมือนกันตรงข้างหลัง แล้วก็สีก็ไม่ค่อยเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ แปดแปดตามนี้ก็มีแท็กนะคะ แล้วก็มีปักกี้ มีติ๊กเกอร์นะ ก็อันนี้บางชิ้นก็ slow นะคะ นี่นะคะ อันนี้ราคาชิ้นละสี่ร้อยบาทค่ะ ก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็นเค้กโรลของคิตตี้ค่ะ ก็มีแท็ก แล้วก็มีบักกี้ด้วยนะ อันนี้นิ่มมากเลยนะคะ ชิ้นใหญ่ด้วย อันนี้ราคาชิ้นละสี่ร้อยสามสิบบาทค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้จะเป็นพวกขวดนมนะคะ ก็จะมีเป็นสองแบบนะคะ แล้วข้างหลังก็อันนี้จะเป็นเหมือนแท็กนะคะ แข็งๆแบบนี้ นิ่มสโลว์นะคะ ก็อันนี้นะคะ ราคาชิ้นละสองร้อยบาทนะคะ น่ารักมากเลยนะ อันนี้ราคาชิ้นละสี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ พอดีมองราคาผิดนะคะ อันนี้สี่ร้อยยี่สิบบาทนะคะ น่ารักนิ่มสโลว์นะ อย่างต่อมานะคะ จะเป็นส้มนะคะของ iBoom นะคะ เหลือเป็นสีส้มสีเดียวนะคะ ก็อันนี้นิ่มสโลว์มาก อันนี้แค่บีบเบาๆนะคะ อันนี้คือน่ารักมากเลยนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดร้อยบาทค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะเป็น soft rope base ค่ะ จะมีสองสีนะคะ สีเข้มกับสีอ่อนค่ะ ก็อันนี้มีหลายชิ้นอยู่นะคะ อันนี้คือเอามาขายดีมากแนะนำเลยนะคะ ชิ้นใหญ่เล่นคุ้มมากๆเลยราคาชิ้นละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นค่ะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะจะเป็นสตรอเบอรี่แบบนี้นะคะ ก็อันนี้จะมีตรงนี้ด้วยนะ เป็นแท็กแท็กใหญ่มากนะคะ แล้วก็มีเป็นสติกเกอร์ตรงนี้ อันนี้นะคะบีบเบาๆนะนิ่มมากนะคะ เนื้อ soft slow ด้วย อันนี้คือ เล่นคุ้มเหมือนกันนะคะ ราคาชิ้นละเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเหมือนกันค่ะ ต่อมานะคะจะเป็นสตรอเบอรี่ของ iBoom ค่ะ ก็ ไซส์จะต่างกันนิดนึงนะคะ อันนี้จะใหญ่กว่านะของ iBoom จะใหญ่กว่า เวลาสั่งก็สั่งอันนี้เป็นสตรอเบอรี่ของ iBoom นะคะ จะได้ไม่สับสนเนาะ แล้วก็เนื้ออันนี้จะแน่นนะคะ แล้วก็ slow แล้วแต่ชอบนะคะ อยู่ในแพ็กเกจนะ อันนี้ราคาชิ้นละแปดร้อยสามสิบบาทค่ะ อันนี้น่ารักมากเลยนะคะ ต่อมานะคะจะเป็นเซตเจดีมนะคะ จะมีทั้งหมดห้านะคะ เป็นของจิ๋วนะ อันนี้ก็จะเป็นแท็กแบบนี้นะคะ ลองบีบให้ดูอันหนึ่งนะคะ นิ่ม slow นะคะ อันนี้คือซื้อยกเซต ตกเซตละพันหนึ่งพันสองร้อยบาทนะคะ ถ้าซื้อแยกเดี่ยวนะคะ อันนี้นะ เหลือแบบนี้แบบเดียวนะคะ นิ่ม slow นะ ก็อันนี้นะคะสองร้อยห้าสิบบาทค่ะ ก็นี่นะคะจะเป็นสกูชี่แท้ที่เอาเข้ามาแล้วก็ที่เหลืออยู่ในร้านตอนนี้นะคะ ถ้าใครสนใจทักไลน์มาสอบถามสั่งซื้อกันได้เลยนะคะ น่ารักทุกชิ้นเลยนะคะ ก็เราส่งของทุกวันที่ไปรษณีย์เปิดนะคะ id line นี้เลยค่ะ โคมนวันสองห้าหนึ่งเก้านะคะ อีกไลน์หนึ่งนะคะ naonaoshop add ได้แล้วก็ทักไปได้ทั้งสองไลน์เลยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด subscribe แล้วก็อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ